สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องบีมี่ Isuzu Metro สาขาชัยพฤกษ์ค่ะ วันนี้นะคะบีมพา Mu-X หนึ่งจุดเก้า รุ่น Active นะคะ ในส่วนคันนี้แต่งสายซิ่ง พี่ๆที่ชอบสายซิ่งต้องถูกใจแน่นอนค่ะ พร้อมโปรโมชั่นแต่งแบบคันนี้เลย ด้วยงบที่แบบว่าปังจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งออปชันอะไรบ้างไปค่ะค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับคันนี้บีมบอกก่อนว่าถูกใจสายซิ่งแน่นอนอย่างที่บีมเกริ่นไปนะ พร้อมโปรโมชั่นพิเศษท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาเริ่มดีกว่าว่าคันนี้แต่งออปชั่นอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มตั้งแต่จุดแรกนะคะ ด้านหน้าด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกเช่นเคยนะคะ แทบทุกคันเลยของบีมเนี่ยรีวิวในส่วนของไฟตัดหมอกตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะคะพี่ๆแล้วก็ตรงนี้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แรงนะคะ อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นต้องได้แน่นอน
จับนะคะ
แล้วก็ใส่ไปแล้วเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวด้านหน้าตัวรถเพิ่มมากขึ้นแน่นอนค่ะแล้วก็ออปชั่นถัดไปนะคะ
ค่ะ
ด้านข้างบีมเลย ตรงนี้จะเป็นตัวกระจกพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเหมือนเดิมเลย เพราะว่าตัว standard ตัวเดิมของรุ่น Active เนาะเขาจะเป็นตัวในส่วนของตรงเนี้ยเป็นสีดำล้วนเลย แล้วก็การใช้งานเนี่ยจะเป็นการพับปิดนะคะ แต่ส่วนคันนี้ปิดเช่นเคย มีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างกระจกแบบนี้เลย ไฟเนี่ยติดทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ใช่ติดตั้งหลอกนะ รวมทั้งตรงนี้จะมีสวิตช์นะคะ ในการปิดตัวกระจกพับไฟฟ้าด้วย ปรับไฟฟ้าเหมือนเดิมปกติ ตัวรุ่น Active นะคะพี่ต่อให้การพับเป็นการพับมือ แต่ว่าในการใช้งานนะคะ ปรับไฟฟ้านะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะคะ ถามว่ามันจำเป็นไหมในส่วนตัวบีมเนี่ย ถ้าบ้านลูกค้าอยู่ในที่ที่มันแคบๆนิดนึงเนาะ ก็อาจจะจำเป็นแหละพี่บางทีรถมาเฉี่ยวรถเรานะ ถ้าเสียหายตรงนี้นะคะ เราต้องรับผิดชอบกับทางประกันอีกนะคะ ก็ไม่คุ้มกันเนาะพี่เนาะ แล้วก็ติดไปเพิ่มความสวยงามด้วย ตรงนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ราคาเบิกศูนย์ด้วยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ ส่วนแก้มด้านข้าง ด้านนี้ก็ยังจะมีตัวไฟเลี้ยวติดอยู่นะคะ ในการเปิดการใช้งานไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยด้านแก้มตรงเนี้ยก็จะขึ้นไฟปกติเลย รวมทั้งด้านข้างของกระจกด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ออปชันนี้น่าสนใจเลยมาที่ล้อแม็กนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งตัวล้อแม็กขอบ สิบแปด จ้ะ คันนี้จะเป็นแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะคะ สีชาหยอดแดง แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บีมเกริ่นว่าโปรแม็กอะคืองานเขาดีอยู่แล้ว รวมทั้งตรงนี้ลูกค้าเลือกใส่ข้อเบรกเป็นสีแดงตรงนี้ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวแม็กของลูกค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของน็อตเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นน็อตเดิมของรถ Isuzu นะ อย่างที่บีมเกริ่นบอกหลายคลิปมากเลยสำหรับน็อตเดิมเนี่ยใส่ไปกับแม็กอะค่ะ ไม่ได้ดูขัดตาหรือขัดกันนะคะพี่ๆ ต้องบอกว่าน็อตเนี้ยการใช้งานแข็งแรงทนทานแน่นอน บางทีเราใส่ น็อตที่เป็นล้อซิ่งอะเนาะบางทีอาจจะมีการหลวมก็ได้ หรือว่าถ้าเราไปร้านที่เขาแบบไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือที่ครบครันแบบนี้ก็อาจจะยากในการเปลี่ยนล้อหรือว่าในการปะล้อถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือต่างๆเข้ามานะคะ ตรงนี้มั่นใจได้เลยว่าของล้อ Isuzu แข็งแรงทนทานแน่นอน ถ้าไม่ชอบอยากจะได้ตัวน็อตซิ่งก็แจ้งกับบีมได้เหมือนกันนะ ส่วนยางตรงนี้จะเป็น Nitto สี่สองศูนย์ SD เช่นเคยค่ะ หน้ายาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ สเต็ปแต่งสวยๆแบบนี้เลย รวมทั้งคันนี้โหลดลงมาด้วยนะพี่นะ แต่ไม่ได้โหลดเยอะนะคะ จะโหลดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะหลังสอง ถ้าพี่ๆสนใจตรงนี้บีมใช้ในส่วนของสปริงโหลดของแบรนด์ Silver นะคะ สามารถเลือกได้นะหน้าสองหลังสามแบบนี้ก็ได้เลย คันนี้ก็มีการจัดทรงมาแล้วเรียบร้อย ไม่ได้มีการเปลี่ยนโช้คหรือว่าช่วงล่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้ต้องการจะเปลี่ยนโช้คแต่ว่าอยากจะโหลดจัดทรงลงมาก็สามารถเลือกสปริงโหลดนี้ได้เลย ราคาก็ไม่ได้แรงมากนะพี่นะ แถมยังเลือกสเต็ปการโหลดเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะแล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ติดตัวเบ้ามือมือจับฝาถังเนาะเนื่องจากว่าน้องต้อมเนี่ยเจ้าของรถสุดหล่อคันนี้เขาอยากได้เป็นแบบสาย clean นิดนึง ติดแค่ตัวของ scuff plate กันรอยเท่านั้น รวมทั้งนะพี่ พวกคิ้วกันสาดเนี่ยลูกค้าก็ไม่ติดเลย เปลี่ยนเป็นของแถมอย่างอื่นนะคะ ก็ตรงนี้บีมดูแลให้ถ้าชอบสาย clean ไม่ได้ชอบตัวเบ้ามือก็แจ้งกับบีมได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแนวทางการแต่งแบบนี้นะสำหรับด้านข้างตัวรถ ถ้า clean clean อย่างเงี้ยก็ไม่จำเป็น แต่ถ้าส่วนที่บีมกังวลนะก็อาจจะต้องหาฟิล์มเบ้ามือตรงนี้ค่ะมาติดนิดนึงนะพอลดราคาเป็นล้านพี่ เวลาที่อย่างคุณผู้หญิงนะ เล็บยาวบีมเล็บยาวใส่แหวนด้วยบางทีตรงนี้อาจจะเกิดริ้วรอยได้นะคะ ก็ซื้อมาติดไม่แพงนะบีมดูใน Shopee Lazada เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย สามารถติดตั้งเองได้ หรือว่าถ้ากลัวติดไม่ได้ก็อาจจะติดตั้งที่ร้านประดับยนต์อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากซื้อกับทางบริษัทก็มีบริการด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านหลังคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ได้ตกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่าเป็นสายซิ่งจริงๆค่ะ แต่ว่าไฮไลท์ของเราอยู่ที่ด้านในค่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าคันนี้แต่งออปชั่นอะไรไปค่ะ ค่ะมาถึงด้านในกันนะคะ คันนี้แต่งสายซิ่งจริงๆค่ะ เดี๋ยวบีมาเริ่มที่ตัวเบาะก่อนนะคะ คันนี้ลูกค้าคุมโทนนะ เลือกเบาะเนี่ยเป็นเบาะ พี วี ซี แล้วก็เดินด้ายสีเทาค่ะ ให้เหมือนตัวคอนโซลด้านหน้าที่บีมบอกหลายๆคลิปเลย แล้วก็คันนี้ต่อให้เป็นตัวหนัง พี วี ซี นะพี่ สเต็ปการเดินด้ายอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตัว Nappa แล้วก็ตัวหนังแท้เลย ในการใช้งานตรงนี้ต้องบอกว่า พี วี ซี ก็ทนทานแข็งแรงเหมือนกัน แตกต่างแค่วัสดุในความสัมผัสเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้รวมทั้งแผงประตูทั้งหมดนะคะสำหรับตัวเบาะ พี วี ซี เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทราคาเดิมเลยนะคะ ถัดมาเดี๋ยวบีมขอมาที่ตัวกุญแจนะ คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งตัวพุชสตาร์ทอีกแล้วค่ะ ก็จะได้กุญแจแบบนี้เลย สอง ดอกแบบนี้นะคะ กุญแจตรงนี้พี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับการใช้งานจะต้องพกดอกเดิมไหมไม่ต้องพกนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราใช้ในส่วนของ control ในการสตาร์ทรถเนาะแล้วก็จะมีดอกตรงนี้อีกดอกหนึ่งให้กับพี่ๆสามารถนำไปกัดดอกนะคะแล้วก็ใช้งานได้เลย ใช้กรณีไหนกรณีที่เราอะค่ะจะปลดเกียร์ว่างนะคะ กรณีที่แบบ จอดรถในห้างเราต้องการให้คนอื่นเข็นรถเราได้นะคะแล้วก็เอากุญแจเนี้ยเสียบไปที่ช่องนี้นะคะแล้วก็ดันในส่วนของคันเกียร์มาที่เกียร์ N ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะตรงนี้ราคาไม่แรงนะพี่นะ พุชสตาร์ทสามารถสตาร์ทรถจากนอกตัวรถได้ด้วยผ่านกุญแจนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวบีม insert ภาพให้ดูอีกทีนึงนะแล้วก็ตรงนี้ค่ะพี่บอกเลยว่าได้กุญแจแบบนี้ไปสองดอกเลยซื้อในส่วนของตัวซิลิโคนหรือว่าตัวปลอกเนี่ยมาใช้งานนะคะก็ดูสวยๆเก๋ๆไม่ต้องพกตัวรีโมทนะคะที่มีก้านออกมาเนี่ยให้เกะกะเลยรวมทั้งคุณผู้หญิงเนาะก็ไม่ชอบแน่นอนเพราะมันอาจจะแทงกระเป๋านะคะก็พกแบบนี้เก๋ๆได้เลยนะคะโอเคถัดมาสำหรับตัวออปชันถัดไปที่บีมอยากนำเสนอนะคะมาที่ด้านฝั่งนู้นเลยสำหรับตัววัด boost ก็สำหรับตัววัด
เราก็กัน
boost อันนี้นะคะติดตั้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นในส่วนของตัวสามสิบห้าปอนด์นะคะวัด boost ตรงนี้ก็ช่วยกับลูกค้าได้เยอะนะคะสำหรับสายซิ่งแล้วก็การติดตั้งเนี่ยบีมบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนดูแลให้ครบทั้งหมดนะคะมีรับประกันให้กับพี่ๆหนึ่งปีเช่นเคยนะ ถัดมาสำหรับไฮไลท์นะคะตรงนี้ก็คือในส่วนของตัวเกจ Defi ของเรากันค่ะอ่าติดเต็มเต็มหกตัวแบบนี้เลยนะคะก็บอกวัดค่าให้ทั้งหมดเลยรวมทั้งนะคะรอบเครื่องรถนะคะตัวเทอร์โบความดันในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องรวมทั้งความร้อนแล้วก็ท้ายสุดนะคะโวลต์ในส่วนของแบตเตอรี่ให้กับพี่ๆครบครันเลยรับตัว
เราก็สาม
Defi ตรงนี้พี่มั่นใจได้เลยว่าไม่ได้ติดตั้งหลอกแน่นอนนะคะอย่างเช่นบางท่านเนี่ยซื้อมาติดหลอกให้ดูสวยๆเนาะอันนี้สามารถใช้งานได้จริงนะแล้วก็มี step การดูให้กับพี่ๆได้แบบชัดเจนในส่วนของพวกออปชันตรงนี้เลยรวมทั้งนะคะตรงนี้สามารถปรับแสงปรับระดับได้นะคะตรงนี้จะมีตัว
ของ
control อยู่ที่ตัวคอพวงมาลัยนะคะให้กับพี่ๆเลยชอบแบบไหนสามารถเซตค่าแบบที่เราต้องการได้เลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ Defi ตรงนี้ราคาก็ไม่ได้แรงนะคะจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทรวมติดตั้งให้หมดทุกอย่างเลยนะส่วนวัด boost ฝั่งนู้นนะคะจะอยู่ที่ สองพัน บาทค่ะถ้าสนใจก็แจ้งกับน้องบีมได้นะคะ มาที่ออปชันสุดท้ายสำหรับคันนี้กันนะคะลูกค้าก็เลือกตัวพรมเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายสีแดงนะคะอันนี้ราคาเท่าเดิมนะพี่อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะบีมมองว่าคุ้มค่ากับเงินที่พี่เสียแน่นอนเพราะว่าตรงนี้ค่ะมีคุมให้ทั้งหมดสิบชิ้นรอบคันรวมทั้งพนักพิงด้วยเวลาที่เราปิดตัวเบาะค่ะเพื่อวางของแบบนี้ค่ะตัวด้านหลังของตัวเบาะเนี่ยจะได้ไม่เสียหายเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นตัวผ้าสักหลาดบางทีใช้งานไประยะหนึ่งเนี่ยอาจจะมีฝุ่นมาเกาะแบบนี้ค่ะก็ไม่สวยงามเนาะพี่เนาะก็ติดตรงนี้ไว้คุ้มค่ากว่าแน่นอนยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับออปชั่นที่บีมแจ้งไปนะคะแล้วก็ตรงนี้มีให้เลือกสิบสีเลยนะชอบสีไหนเลือกสีนั้นได้เลยจ้าค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับ Mu-X สายซิ่งคันนี้ต้องบอกว่าคันนี้นะคะแต่งออปชั่นไม่ได้เยอะแต่ว่าการใช้งานคุ้มค่าแน่นอนค่ะตรงนี้จองโปรแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นมีจำนวนจำกัดนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดอย่าลืมนะทักมาหาน้องบีมได้หรือมาสอบถามโปรโมชั่นกับบีมก่อนก็ได้นะคะอย่างคันนี้ลูกค้าเนี่ยอยู่เส้นอ่อนนุชเนาะก็เป็นลูกค้าอยู่ในเมืองนิดนึง แล้วก็ติดตามบีมมาจาก YouTube นะคะ บอกว่าบีมอ่ะเป็นเซลล์ที่อยากขายมากเลย เขาก็เลยทักมาสอบถามโปรโมชั่นกับบีมนะคะ ก็ขอบพระคุณจริงๆเลยค่ะสำหรับน้องจามจุรีแล้วก็น้องต้อมนะคะ ที่ไว้วางใจให้บีมดูแลนะ บีมแต่งรถให้กับพี่ๆได้ทุก step เลย อยากได้แบบไหนบอกบีมบริการให้หมด รวมทั้งนะคะ ก่อนจะส่งมอบบีมรายงานการแต่งผลการอนุมัติ หรือกระบวนการต่างๆให้กับพี่ๆแน่นอนไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าจะหายไปหรือว่าไม่ได้มีการติดต่อกัน การบริการหลังการขายก็ดูแลให้เช่นเคยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจโปรโมชั่นนี้ก็ทักมาหาน้องบีมได้เลย หรือโทรมาหาน้องบีมนะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม ค่ะ เบอร์นี้บีมขึ้นไลน์เลยนะคะ รวมทั้งนะ ถ้าพี่ๆอยากไปดูในส่วนของความน่าเชื่อถือ หรือว่า step การแต่งรถต่างๆของบีมนะ ไปดูเพจของบีมได้เลยนะคะ ชื่อว่าบีมอีซูซุป้ายแดงเมโทรชัยพฤกษ์นะคะ ในเพจบีมก็จะมีข่าวสารแล้วก็ step การแต่งต่างๆให้กับพี่ๆดูอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ส่วนวันนี้นะบีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบให้ครอบครัวน้องต้อมแล้วก็น้องจามจุลีแล้วนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจโปรโมชั่นอย่าลืมโทรหาบีมนะ แล้วก็สุดท้ายสุดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องบีมนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ